อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะทราบคือเรื่องการแก้กรรมเรื่องการแก้กรรมก็มีการแก้กันมากอาตมาเคยไปถามพระที่ <c oughs> สุรินนะพระที่สุรินเจ็ดร้อยลูกนะอาตมาไปบรรยายที่นั่นให้พระเจ็ดร้อยลูกที่สุรินฟังนี่คือที่สุรินแล้วก็ที่บุรีลำนะอีกสนะี่ร้อยลูกแล้วก็ที่ ข้าดาวเขาแก้วอีกสี่รอยลูกนะพระไม่ทราบวิธีแก้กรรมตามพุทธวจนะแต่สอนพวกเราแก้กรรมด้วยหลากหลายวิธีเห็นนะดังนั้นวิธีเดียวที่พระตถาคตตรัสว่าแก้กรรมได้คืออะไรพระองค์บอกว่าอริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกรรมะนิโรธาภาไม่นีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมมีวิธีเดียว ดังนั้นการลดน้ำมนต์ปลุกเสกเลิกยานดูหมอดูเลิกดูยามสะดอกเคาะบางสกุลเป็นตายนอนในโรงผ้าขาวกุมต่างๆเหล่านี้คิดกันขึ้นภายหลังทั้งสิน้นนะไม่ใช่คําสอนของตถาคตดังนั้นวันนี้เราจะได้มารู้ความจริงจะได้ดําเนินชีวิตอย่างถูกต้องต้องการหมดกรรมหมดได้จริงไม่ใช่ไปทําแล้วกรรมเหมือนเดิมไม่รู้จะไปทําทําไมมีประโยชน์อะไรใช่ไหมแต่พระเมื่อไม่รู้คําตถาคตจึง นำมาถ่ายทอดบอกสอนคลาดเคลื่อนไปเรื่อยๆเอยๆนะก็สืบมาจากอาจารย์ตัวเองอาจารย์ก็เอามาจากอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าคลาดเคลื่อนมาเป็นระยะระยะนะดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุว่าทําไมเราต้องกลับไปสู่คําของตถาคตคือพุทธวจนะนั่นเองนะนั้นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องมรรคแปดนะหรือศีลสมาธิปัญญานั่นเองนั่นคือไม่มีใครช่วยเหลือแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองประพุิกาย วาจาจิตตามผลทางมักมีองแปดเท่านั้นนะไม่มีวิธีอื่นนี่ก็เป็นหลักใหญ่อันหนึ่งที่อยากให้สรุปให้พวกเราได้ทราบไว้ดังนั้นพุทธวจนะจึงไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือง่ายแต่เป็นเรื่องสัจจกความจริงเป็นความจริงที่เราจะต้องรู้เพื่อเข้าถึงผลแห่งความจริงตรงนั้นให้ได้